หลายๆคนคงเคยเห็นคลิปของน้องๆสองคนนี้ ดูเผินๆอาจจะเหมือนคลิปเด็กน่ารักน่ารัก แต่ถ้าใครรู้เรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ นี่ก็คงกลายเป็นคลิปที่เต็มไปด้วยความเศร้าสลดในทันที และคดีในวันนี้คือคดีคนหายที่หักมุมที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อเช้าวันหนึ่งชาแนนวัตและลูกสาวของเธอทั้งสองคนเบลล่ากับเซเลเต้ได้หายตัวไปดื้อๆไม่มีใครสามารถติดต่อเธอได้เลย เพื่อนสนิทของชาแนนจึงได้แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่บ้านของชาแนน เขาพบกับคริสสามีของชาแนนที่เพิ่งจะรู้เรื่องราวนี้เหมือนกัน แต่การสืบสวนครั้งนี้กลับพาไปสู่ตอนจบที่ไม่มีใครรับมันได้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรามาเปิดแฟ้มคดีนี้ไปพร้อมๆกัน สวัสดีครับ อยู่กับผมโค้ชเนมมันฟอย และคุณกำลังรับชม On Crime บันทึกอาชญะตอน คดีฆาตกรรมครอบครัววัต สบายกันดีไหมครับทุกคน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยเนาะ มันก็ป่วยอีกแล้ว รู้สึกเสียงจะอู้อี้นิดนึง ถ้าสมมุติว่าฟังแบบเจอเสียงอู้อี้หรือว่าหายใจฟึดฟัดนิดหน่อยเนี่ย อันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ คือก็ห้ามการป่วยไม่ได้จริงๆ แต่ว่าก็ยังอยากที่จะทำคดีเล่าคดีให้ทุกๆคนฟังอยู่แบบอยากให้มันต่อเนื่องทุกๆอาทิตย์จริงๆ คดีที่มันจะเล่าในวันนี้นอกจากว่าที่เกริ่นไว้เมื่อกี้ว่ามันเป็นเรื่องที่หักมุมมากๆแล้ว ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคดีที่สะเทือนใจมากๆถ้าช่วงนี้ใครรับไม่ไหวใจใครยังไม่ค่อยจะโอเคขนาดนั้น แนะนำว่าให้ข้ามไปก่อนนะครับ แต่ว่าอยากให้กลับมาฟังจริงๆในวันที่โอเคแล้วอย่างน้อยเรื่องนี้มันว่าบทเรียนของมันหรือว่ามันเป็นอีกเรื่องนึงที่เศร้าสลดมากจริงๆ ถ้าใจแข็งมากพอฟังจบแล้วยังไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกความรู้สึกกันหน่อยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Monday Mystery ครับเพราะว่าพวกเรามีเป้าหมายไปสู่แสนซับด้วยกัน คดีในวันนี้เกิดขึ้นที่เมืองเฟเดริก รัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา ช่วงเช้าของวันที่ 13 สิงหาคมปี 2018 มีสายโทรศัพท์สายหนึ่งโทรไปแจ้งกับทางตำรวจ ถึงการหายตัวไปของหญิงคนหนึ่ง คนที่แจ้งความเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับผู้หญิงคนนั้น ชาแนนวัตคือหญิงที่หายตัวไปที่ว่า เรื่องที่ทำให้เพื่อนของชาแนนถึงกับต้องโทรไปแจ้งความกับตำรวจเนี่ยมันมาจากการนัดเจอกัน ในวันนี้เนี่ยแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วชาแนนไม่ได้มาตามเวลาที่นัดกันไว้จริงๆชาแนนเพิ่งจะกลับจาก business trip ที่แอริโซนาเพิ่งถึงที่โคโลราโดเมื่อช่วงประมาณเกือบๆตีสองแล้วเพื่อนของชาแนนนี่แหละก็คือคนที่พาเธอไปส่งที่บ้านเมื่อตอนกลางคืนซึ่งก็มีการนัดเจอกันต่อในตอนเช้าแต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าช่วงเช้าชาแนนไม่ได้โผล่มาตามที่นัดเอาไว้แม้จะโทรตามอยู่หลายต่อหลายสายแต่ก็ไม่มีการตอบรับอะไรทั้งนั้นและมันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเพราะว่านัดนี้สำคัญมาก มันคือนัดตรวจครรภ์ใช่ครับชาแนนเธอท้องลูกมาได้ประมาณ3เดือนแล้วจะมองว่าชาแนนขับรถไปตรวจครรภ์เองก็ได้นะครับแต่ รถของชาแนนเนี่ยกลับยังอยู่ในโรงรถที่บ้านอยู่เลยทางเพื่อนของชาแนนเนี่ยก็โทรไปเช็คกับทางโรงพยาบาลก็ถึงรู้ได้ว่าอ้าวชาแนนไม่ได้ไปตามนัดของนัดตรวจครรภ์ที่นั่นด้วยซ้ำช่วงเที่ยงเพื่อนของชาแนนเธอก็เลยขับรถมาที่บ้านของชาแนนเพื่อมาดูว่าเอ๊ะยังอยู่ที่บ้านอยู่เหรอไม่ตื่นหรือเปล่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นพยายามติดต่ออยู่นานกดกริ่งก็แล้วตะโกนเรียกหน้าบ้านก็แล้วเคาะประตูก็แล้วทุกอย่างเงียบกริบ ตะโกนเรียกก็ยังไม่มีคนขานรับแม้กระทั่งลูกๆของเธอที่ควรจะอยู่ที่บ้าน ก็ไม่มีมันเงียบจนเรียกได้ว่ามันแปลกเกินไปไม่มีใครตอบกลับมาเลย ไม่ว่าตัวชาแนนหรือสามีหรือลูกสาวอีก2คนด้วยความไม่สบายใจนี้เองทำให้เพื่อนของชาแนนเนี่ยก็เลยโทรแจ้งตำรวจ มันขอแวะมาพูดถึงเรื่องของครอบครัวนี้หน่อยที่เมื่อกี้เราฟังมาเนี่ยจะได้ยินชื่อของชาแนนเยอะ ก็ครอบครัวนี้เนี่ยจริงๆมีด้วยกันทั้งหมด4บวก1คน1คือชาแนนวัตวัย34ปีหญิงเก่งที่หายตัวไปคนที่2คือสามีของเธอที่ชื่อคริสโตเฟอร์ลีวัตหรือที่คนอื่นๆเรียกว่าคริสเป็นชายวัย33ปีส่วนอีก2คนคือเบลล่ากับเชเลสเต้ลูกสาวตัวน้อยๆวัย3กับ4ขวบซึ่งอีกบวกหนึ่งที่ว่าที่เมื่อกี้พูดถึงเนาะว่าเป็น4บวก1อีกบวกหนึ่งก็คือลูกตัวน้อยที่อยู่ในครรภ์ของชาแนนวัย15สัปดาห์ฟังดูแล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นที่กำลัง happy happy พ่อแม่ลูกที่กำลัง มีทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีแต่มันมีเรื่องแปลกๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงทางตำรวจจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่มาที่บ้านหลังนี้ในทันทีมาถึงช่วงประมาณ บ่ายโมง40 ของวันนั้นก็เริ่มค่อยๆสำรวจเบื้องต้นจากการสำรวจรอบๆบ้านหน้าบ้านก่อนรอบๆว่ามีอะไรบ้างตรงไหนมีร่องรอยการงัดแงะเข้าไปหรือเปล่าเอาเท่าที่ทำได้ก่อนแอบส่องในกระจกบ้านเข้าไปก็ยังเจอรองเท้าที่ชาแนนใส่อยู่เป็นประจำจอดเอาไว้อยู่ตรงนั้นถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยหาทางติดต่อไปที่สามีว่าเอ้ยสามีอยู่หรือเปล่าหรือว่าจริงๆเธอออกไปด้วยกันอะไรแบบนี้คริสวัตสามีของชาแนน เขาก็รับโทรศัพท์ขึ้นมาคริสบอกว่าคริสออกมาทำงานตามปกตินะออกมาตั้งแต่ตอนช่วงแบบเช้ามืดแล้วแล้วก็ออกมาก็เลยไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรเลยรับสายตามปกติพอรู้เรื่องว่าภรรยากับลูกๆของเขาหายตัวไปเขาก็รีบบึ่งรถกลับมาหาที่บ้านทันทีพอกลับมาถึงก็ได้มาแนะนำตัวกับตำรวจแล้วก็พาตำรวจเข้าไปในบ้านเปิดบ้านให้ทุกคนเข้ามาตรวจสอบข้างใน ทางตำรวจก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาครับจากการตรวจสอบในบ้านนั้นว่าน้องหมาของครอบครัววัตเนี่ยไม่ได้รับอันตรายใดๆแต่ก็ไม่ได้พบร่องรอยของชาแนนเบลล่าแล้วก็เซเลเต้เลย ซึ่งมีการเจอกระเป๋าของชาแนนที่ยังมีกุญแจมียาอะไรต่างๆอยู่ในนั้นไปไปมาๆก็เจอโทรศัพท์ของชาแนนเนี่ยอยู่ในซอกของเบาะโซฟาของที่บ้านซึ่งสุดท้ายครับก็ได้เจอแหวนแต่งงานของชาแนนวางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงเรื่องนี้แอบมีกลิ่นแปลกๆอยู่ ซึ่ง สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องตรวจสอบอะไรกันเพิ่มเติมต่อไปจากการสอบปากคำก็ต้องบอกว่าตอนนี้คริสยังค่อนข้างงงๆแล้วก็ดูกังวลที่อยู่ดีๆก็มีตำรวจมาที่บ้านบอกว่าภรรยาของเขากับลูกๆหายตัวไปคริสเลยเล่าว่าเขาเจอกับภรรยาครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือตอน ตี 5:15 น.ก่อนที่เขาจะออกไปทำงานซึ่งก็มีการคุยกันเล็กน้อยโดยที่ตอนนั้นชาแนนบอกว่าเดี๋ยวเธอจะออกไปบ้านเพื่อนนะเช้าวันนี้แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะไปหาเพื่อนคนไหนอะไรยังไงแล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปโดยที่ตัวสามีก็ขับรถออกไปทำงานส่วนตัวชาแนนจะขึ้นไปนอนต่อหรือทำอะไรตัวเขาก็ไม่ได้รับรู้แหละรู้ตัวอีกทีก็มีตำรวจมาเนี่ยแหละซึ่งโทรมาตอนที่เขาทำงานอยู่พอดีแล้วเขาก็รีบกลับมาหา ตอนนี้ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจนคริสก็ได้พาตำรวจไปหาบ้านข้างๆเพื่อขอดูกล้องวงจรปิดของบ้านนั้นซึ่งมันมีโอกาสที่จะแบบว่าพอเห็นบางส่วนที่เป็นของบ้านคริส พอดูกล้องวงจรปิดครับก็เปิดดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังด้วยกันซึ่งนั่นทำให้เห็นว่าคนเดียวที่ออกจากบ้านไปในช่วงเวลาตั้งแต่ตี 5มาจนถึงช่วงเที่ยงเนี่ยมีเพียงแค่คริสคนเดียว ซึ่งเขาก็ขนของบางอย่างขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลยหลังจากนั้นชาแนนก็ ไม่มีวี่แววว่าชาแนนออกมาทางหน้าบ้านไม่มีวี่แววว่าลูกๆออกมาเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยเกิดปริศนาชิ้นใหญ่ขึ้นว่าชาแนนและเด็กๆหายไปจากบ้านได้ยังไงกันแต่วันนี้ทุกอย่างก็ต้องจบการสืบสวนไปก่อนเพราะว่าหมดวัน หนึ่งวันผ่านไป FBI และสำนักงานสืบสวนแห่งรัฐโคโลราโดก็ได้เข้ามาร่วมสืบสวนคดีนี้ด้วยตอนนี้ความรู้สึกของคริสคงจะเครียดมากก็ไม่แปลก ลูกน้อยหายไป2คนแถมภรรยาที่ตั้งท้องอีกเอาง่ายๆคือลูกหาย3เมียหาย1มันขอพูดข้อมูลเพิ่มเติมให้เล็กน้อยแล้วกันตั้งแต่คริสกับชาแนนพบรักกันเนี่ยพวกเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะมากจริงๆภรรยาอย่างชาแนนเธอเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองหรือโรคที่เรียกว่า SLE เราน่าจะคุ้นเคยกันในชื่อโรคพุ่มพวงมันคือโรคที่เกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายที่จากปกติเนาะมันจะเป็นสิ่งที่ป้องกันเราต่อเชื้อโรคต่ออะไรต่างๆแต่ไอ้โรคเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันทำลายเนื้อเยื่อร่างกายของตัวเองจากระบบภูมิคุ้มกันของตัวเองเอาง่ายๆคือแทนที่จะมา เป็นภูมิคุ้มกันมาป้องกันมันกลับย้อนมากัดกินตัวเองจากภายใน อาการเนี่ยก็จะมีออกมาได้หลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นผื่นแดง มีความอ่อนเพลีย มีไข้ ปวดข้อต่างๆ หรือว่าผมร่วง ร้ายแรงที่สุดก็คือมีโอกาสเกิดโรคแทรกซ้อน ซึ่งพอเวลามีโรคแทรกซ้อนอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เสี่ยงถึงขั้นถึงแก่ชีวิตได้เลย คนที่เป็นโรคนี้ก็จะต้องดูแลตัวเองให้ดีกว่าคนอื่นๆอย่างมากๆ ถึงจะสามารถหายได้ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนาน แถมมันไม่ใช่หายขาดด้วย ถ้าอยู่ดีๆกลับมาเริ่มอ่อนแออีกครั้ง โรคนี้อาจจะกำเริบกลับมาอีกก็ได้ ก็ต้องกินยาตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด ดูแลตัวเองให้ดีๆ อยู่ในสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก หลีกเลี่ยงการถูกแสงแดด แล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพออยู่ตลอดเวลา ออกกำลังกายอยู่อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งคนที่เป็นโรคนี้จะมีลูกได้ก็ต้องเรียกได้ว่าอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด แล้วนี่คริสกับชาแนนมีลูกด้วยกันถึง2คนและกำลังจะมีคนที่3 ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะมากๆ บ้านของทั้งคู่เนี่ยไม่ใช่มหาเศรษฐีอะไร แต่ด้วยความที่ว่าความคุ้มค่าของค่าแรงในประเทศสหรัฐอเมริกากับสวัสดิการของรัฐที่ดีมากพอ ต่อให้ไม่ได้รวยอะไร แต่ว่าพอทั้งคู่มีงานทำมันก็เรียกได้ว่าเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายของบ้าน ค่าใช้จ่ายอาหาร ค่าเลี้ยงดูตัวเอง และลูกๆได้ แต่ก็ต้องบอกว่าชีวิตคนเรามันอาจจะไม่ได้ดีเป็นเส้นตรงที่ชันขึ้นเสมอไป บางครั้งมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงสับหว่างไปบ้าง ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงลูกเนี่ยมันสูงมากๆ ลูกสาวคนเล็กอย่างเซเลเต้เนี่ยตอนเกิดมาก็มีสภาวะหลอดอาหารตีบตั้งแต่เกิด ค่ารักษาก็เลยค่อนข้างแพง ยังไม่พอช่วงนั้นเนี่ยชาแนนก็พบกับ ปัญหาที่ต้องผ่าตัดเกี่ยวกับเรื่องโรคอะไรต่างๆปัญหาสุขภาพส่วนตัวของเธออีกด้วย แถมยังมีปัญหาจากธุรกิจที่พวกเธอทำแล้วมันมีปัญหามากๆถึงขั้นที่เรียกได้ว่าโดนฟ้องล้มละลาย จากค่าอะไรต่างๆก็เริ่มกลายมาเป็นหนี้สินทำให้สุดท้ายพอล้มละลายไปทุกอย่างก็เหมือนเริ่มจากศูนย์ใหม่ แต่เชื่อไหมครับว่าต่อให้ล้มละลายไปแล้วทั้งคู่ก็ยังสู้ยังจับมือกันและสู้กันไปต่อเรื่อยๆ ชาแนนไปทำงานเป็นเซลล์ขายตรง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น top sales เลยก็ว่าได้ทำงานหนักสามารถประคองครอบครัวให้กลับมาสู้ชีวิตต่อได้อีกครั้ง ส่วนคริสก็ไปเป็นวิศวะในบริษัทปิโตรเลียมแห่งหนึ่ง ทุกอย่างดูจะกลับมา ได้ทรงดีอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เพิ่มนั่นคือชาแนนมีน้องเพิ่มอีกคนหนึ่ง ช่วงนี้กราฟชีวิตของครอบครัววัตต์เนี่ยหลังจากที่หล่นลงมาแล้วก็เริ่มเด้งกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มันดีมากจริงๆ ถ้าใครเคยดูคลิปของครอบครัวนี้ ครอบครัวนี้จะเป็นครอบครัวที่ดูมีความสุขยิ้มแย้มตลอดเวลา ชาแนนเนี่ยชอบลงโซเชียลเกี่ยวกับตัว ครอบครัวของเขาไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเองตัวลูกๆตัวสามีลงดูว่าครอบครัวเล่นอะไรกัน ก็จะมีคลิปให้ดูซึ่งก็จะเห็นเด็กๆที่หุบยิ้มไม่ได้จริงๆ เขาชอบอัดคลิปลูกสาวร้องเพลงบ้างเล่นด้วยกันบ้างน่ารักกันมากๆ ลูกสาวก็รักพ่อมากๆมีอยู่เพลงนึงเขาบอกว่าลูกสาวร้องเพลงให้พ่อบอกว่าพ่อเป็นฮีโร่ของฉันนู่นนี่นั่นคือแบบ แค่ดูก็รู้สึกน่ารักสุดๆแล้ว จนกระทั่งมันเกิดเรื่องราวเหตุการณ์ที่มันได้เล่าไปในตอนต้น ความจริงมันมีได้หลายทางมากชาแนนพาลูกหนีแต่จะหนีทางไหน ก็เมื่อรถอยู่ที่บ้านก็ต้องเรียกได้ว่าหาทางยากมากนะเพราะว่าจากกล้องวงจรปิดก็ไม่ได้เดินออกทางหน้าบ้านด้วยหรือพวกเธอจะโดนคนร้ายจับตัวไปเรียกค่าไถ่แต่ว่าออกจากบ้านไปทางไหนล่ะเลวร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือทุกคนกลายไปเป็นศพเรียบร้อยแล้วแต่อาจจะอยู่ใต้บ้านเหรอหรือว่าอยู่ตรงส่วนไหนกันแน่ออกไปได้ยังไงจนผ่านไปอีก1วัน15สิงหาคมปี 2018 FBI ก็ยังคงค้นหาชาแนนแล้วก็ลูกๆการค้นหาเนี่ยยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆแต่อีกด้านหนึ่งก็เริ่มมีการสอบปากคำคริสเพิ่มเติมในแบบละเอียดละเอียดอีกครั้งหนึ่ง คือโดยเวลาปกติเวลามีคนหายครับหรือเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นถ้าไม่ได้มีเบาะแสอะไรที่ผิดปกติคนใกล้ชิดมากๆคนที่ใกล้ชิดที่สุดเนี่ยมักจะถูกสงสัยเป็นอันดับแรกๆคริสโดนให้เข้าเครื่องจับเท็จการสอบสวนเนี่ยมันนานมากๆคริสก็เล่าทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ผลที่ได้จากเครื่องจับเท็จเนี่ยมันก็กลับไม่ผ่านคริสจึงค่อนข้างเครียดมากเพราะอยู่ในระยะเวลาที่นานมากขึ้นด้วยแหละแล้วก็โดนจับตามองโดนกดดันอยู่ตลอดเวลานานแบบนี้มากๆมากๆคริสก็เลยต้องขอพักขอคุยกับคุณพ่อของเขาซึ่งไปๆมาๆตัวคริสเนี่ยก็ได้สารภาพกับพ่อของตัวเองว่าพ่อ ผมทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ผมนอกใจชาแนน ใช่พ่อผมมีคนอื่น คืนวันนั้นผมสารภาพกับชาแนนไปขอหย่ากับเธอ แล้วเธอก็ดันสติแตก หันไปบีบคอเบลล่ากับเซเลเต้ ผมเลยเข้าไปบีบคอชาแนน แล้วเธอก็ สิ้นลมหายใจไป หลังจากจบเรื่องผมก็เอาศพของทุกคน ไปซ่อนที่ไซต์ทำงานผม ซึ่งนั่นก็กลายเป็นคำสารภาพของคริสที่ออกจากปากคริสให้พ่อฟังเองจากนั้นไม่นานตำรวจก็รีบเข้ามาจับกุมคริสครับแล้วก็เริ่มสอบสวนคริสต่อทันทีมันเกิดอะไรยังไงขึ้นกันแน่แล้วศพของแม่ลูกอยู่ที่ไหนกันให้คริสเขียนแผนที่ว่าไปซ่อนศพไว้ตรงไหนในไซต์ทำงานก่อสร้างของเขาซึ่งสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแผนที่นี้แล้วก็รีบส่งทีมไปหาร่างไร้วิญญาณของชาแนลและเด็กๆจนได้เจอร่างของทุกคนในวันที่16สิงหาคม ตอนที่ตำรวจไปถึงมันเป็นพื้นที่ของบริษัทปิโตรเลียมที่คริสทำงานอยู่จุดแรกที่ตำรวจไปดูมันจะมีถังเก็บน้ำมันดิบขนาดใหญ่อยู่สองถังใกล้ๆกันซึ่งใช่ครับ2ศพแรกเนี่ยอยู่ในบ่อน้ำมันนั้นเบลล่าบ่อหนึ่งเซเลเต้อีกบ่อหนึ่ง จากการชันสูตรพลิกศพเบลล่าและเซเลเต้เนี่ยถูกผลักผ่าน ที่เปิดด้านบนของตัวถังน้ำมันนะครับแล้วก็ตกลงไปเบลล่าเนี่ยมีรอยขีดข่วนที่ก้นบริเวณด้านซ้ายซึ่งน่าจะมาจากการถูกผลักลงไปด้วยส่วนอีกที่อยู่ไม่ได้ไกลจากจุดตรงถังบ่อน้ำมันตรงนั้น อยู่ใกล้ๆกันขยับออกไปนิดนึงจะมีจุดที่ฝังร่างของชาแนนที่อุ้มท้องลูกคนที่3อยู่ชาแนนถูกฝังไว้แบบตื้นๆใกล้ๆขุดไว้แค่หลุมตื้นๆแล้วก็ฝังชาแนนกบๆไว้ใกล้ๆ คดีนี้เป็นรูปเป็นร่างชัดมากขึ้นและเหลือแค่ตำรวจสอบสวนสืบคดีทุกอย่างเก็บข้อมูลทุกอย่างให้ครบก่อนที่จะนำหลักฐานทั้งหมดไปขึ้นที่ศาลก็ต้องบอกว่าดูเหมือนจะจบที่ว่าคริสมีชู้พอไปขอเลิกกับชาแนนเธอก็ทนไม่ไหวก็เลยลงไม้ลงมือกับลูกๆแล้วคริสก็เลยจัดการกับชาแนนต่อแต่ว่าลูกๆก็คือเสียชีวิตไปแล้วไม่ทันแล้วส่วนตัวชาแนนก็ตายตามต่อไปคริสขนของขนศพต่างๆขึ้นรถตามในกล้องวงจรปิดที่ว่าเหมือนคริสขนอะไรขึ้นรถไปขับรถเข้าไปที่โรงรถขนศพขนชาแนนลูกๆขึ้นรถอีกให้แบบให้ครบทุกอย่างโดยดีโดยที่อาจจะมีบางมุมติดกล้องวงจรปิดบ้างไม่ติดบ้างแล้วก็ขับรถออกจากบ้านไปที่พื้นที่ที่ทำงานเพื่อจัดการทำลายศพและหลักฐานต่างๆแต่สิ่งที่แปลกคือตลอดเวลาการสืบสวนเนี่ยการขึ้นศาลแต่ละครั้งข้อมูลที่คริสเล่ามันจะค่อยๆเริ่มไม่เหมือนกัน ท้ายที่สุดแล้ววันที่ 6 พฤศจิกายนคริสยอมรับสารภาพทุกอย่างว่าเขาฆ่าชาแนนหลังจากที่ทะเลาะกันเรื่องการหย่าระหว่างการฆาตกรรมเบลล่าเนี่ยดันเดินมาเห็นทั้งคู่คริสจึงบอกกับลูกน้อยว่าแม่ป่วยนะลูกแล้วคริสก็เลยพาร่างไร้ลมหายใจของชาแนนขึ้นรถพร้อมกับพาลูกๆทั้งสองไปด้วยในรถเนี่ยไม่มีที่นั่งของเด็กๆใส่ไว้ที่เบาะหลังเลยด้วยซ้ำซึ่งพอไปถึงที่ทำงานของคริสคริสก็เริ่มลงมือขุดหลุมเพื่อจะฝังภรรยาตัวเองเซเลเต้ลูกสาวคนเล็กถูกคริสเนี่ยเอาผ้าปิดจมูกปิดปาก จนเธอไม่สามารถหายใจแล้วก็ดิ้นและสุดท้ายเธอก็นิ่งไปแต่วันนั้นเธอเสียชีวิตเรียบร้อยแล้ว เบลล่าที่กำลังนั่งอยู่ก็ได้แต่งงๆด้วยความไร้เดียงสาของเธอเธอก็ดูการอาธรรมอันโหดร้ายต่อหน้าต่อตาของเธอแต่ก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นการทำอะไรซึ่งสุดท้ายแล้วเบลล่าก็ได้แต่ร้องไห้ พยายามอ้อนวอนขอคุณพ่อว่าอย่าทำแบบนั้นกับหนูได้ไหมและสุดท้ายเธอก็โดนการกระทำของซาตานในคราบของคนที่ เธอไว้ใจและรักที่สุด จบชีวิตด้วยการใช้มือ กด บีบไปที่คอเล็กๆของเธอ กดแน่นจนเบลล่าเริ่มแน่นิ่งไปอีกคน นางฟ้าตัวน้อยไร้เดียงสาทั้งสองคนต้องมาเจอกับเรื่องโหดร้ายจากคนที่ไม่สมควรจะได้รับการเรียกว่าพ่อด้วยซ้ำ หลังจากนั้นก็กลับไปทำงานตามปกติเหมือนกับว่ามันไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลย ท้ายที่สุด 19 พฤศจิกายนคริสโตเฟอร์ ลีวัตถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับ 1 3 กระทงข้อหาเพิ่มเติมอีก1กระทงต่อเด็กต่อของแต่เด็กแต่ละคน จากการกระทำอันโหดร้ายต่อน้องๆที่เรียกได้ว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยด้วยซ้ำที่สำคัญคริสอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ได้รับความไว้วางใจต่อเด็กๆมีการยุติการตั้งครรภ์โดยมิชอบมีการพยายามทำลายหลักฐานอีก3กระทงต่อ1ชีวิต รวมแล้วเนี่ยทั้งหมดคือ9กระทงที่เขาต้องถูกตัดสินผิดซึ่งก็ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตไปหลายต่อหลายรอบและเขาก็ ไม่ได้โดนรับโทษประหารซึ่งจริงๆตอนแรกอาจจะมีการแบบส่งโทษประหารอะไรต่างๆเนี่ยให้แต่ว่ามันเป็นหนึ่งในคำขอของครอบครัวของฝั่งชาแนนที่บอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการให้มีใครมาตายเพิ่มจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรื่องน่าเศร้าเรื่องนี้อีกแล้วนี่จึงกลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นคดีหักมุมที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์คดี True Crime ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนเรื่องนี้ก็เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวของชายคนหนึ่งตั้งแต่เรื่องการมีชู้การใส่ร้ายป้ายสีเมียตัวเองที่ ฆ่าเองกับมือ หรือแม้กระทั่งเรื่องการปิดชีพปิดชีวิตน้องๆที่เป็นลูกแท้ๆของตัวเองทั้งที่เด็กๆสองคนนี้ มีโอกาสเพียงเล็กน้อยน้อยกว่าชาวบ้านที่จะมีโอกาสเกิดมาได้แล้วก็ กลายเป็นว่าดันมาถูกตัดโอกาสในการที่พวกเขาจะได้เติบโตต่อไปใช้ชีวิตต่อในอนาคตต้องมาสิ้นใจเพราะการอาธรรมอันสิ้นคิด ไม่มีคำว่าอุบัติเหตุไม่มีคำว่าเผลอ มีแต่การตัดสินใจทีละขั้นทีละขั้น คดีนี้ไม่ได้สอนให้เรากลัวคนแปลกหน้าแต่มันสอนให้เรากลัวความเงียบ ของคนใกล้ตัว บางครั้งปีศาจก็เข้าครอบงำจิตใจของคนได้แม้กระทั่งคนที่เรารักและไว้ใจเขาที่สุด ฟังกันมาจนจบทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คดีนี้บ้างยังไงก็คอมเมนต์บอกมันไว้หน่อยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กับคลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ช่อง Monday Mystery ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและทีมงานด้วยนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและคอมเมนต์หน่อยว่า True Crime คดีไหนที่คุณอยากให้มันหยิบมาเล่าวิเคราะห์ในครั้งต่อๆไปและนี่คือ On Crime บันทึกอาชญาจาก Monday Mystery Club